สวัสดีครับก็วันนี้จะมาอัปเดตนะฮะโปรเจกต์ดาวอังคารของเรากับ e90 335i เครื่อง n55 นะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้ หรือว่าใครที่ลืมไปแล้วเนี่ย recap กันเล็กน้อยนะครับ คือผมไปซื้อรถ e90 Series 3 335i ที่เขาวางเครื่อง n55 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ารถยังเดิมๆอยู่มีล้อ BBS แท้มีเบรกหน้า 6 pot หลัง 4 pot มาครบ ส่วนโช้คอัพนั้นเป็นเดิมนะฮะ แล้วก็ผมไปซื้อโช้คอัพมือ 2 เป็น tein มาด้วย ตอนนี้เนี่ยรถอยู่อู่คุณนนท์ RR รถรันเนอร์นะครับในการเก็บงานทั้งหมด แล้วก็ผมเนี่ยของแต่งสั่งมาเองบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เอาไปให้คุณนนท์หมดแล้วนะฮะวันนี้เราจะไปดูรถกันว่ามันเป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้ว เพราะว่าจอดอยู่จะ2อาทิตย์แล้ว เพราะว่าเครื่อง n55 n54 โดยเฉพาะพวก e90 อะไรพวกเนี้ย มันมีอะไหล่หลาย ๆ ตัวที่บ้านเราไม่มีสต็อกไม่ว่าจะเป็นวรจักรวัดสมหรือว่าเบิกศูนย์ดังนั้นจะต้องสั่ง air freight มา 15 วันบ้าง 20 วันบ้างนะฮะ แต่ว่ากลัวเพื่อนๆคิดถึงรถไง ก็เลยว่าแวะมาอัปเดตให้ฟังกันดูว่า มันทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่อู่กัน แต่ว่าระหว่างทางไปอู่เนี่ยเดี๋ยวมาเมาส์ก่อน ตัว เบรกเนี่ยที่คราวก่อนเราให้ดูแล้วว่ามันลูกสูบมันเสียนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ caliper มันรั่วอยู่ ก็ส่งไปให้ทาง Stop Shop restore ใหม่ด้วยการเปลี่ยนลูกสูบทุกลูกนะฮะ คือหน้า 6 pot 2 ข้าง 12 ลูก หลัง 4 pot 2 ข้าง 8 ลูก ทั้งหมด 20 ลูก เปลี่ยนใหม่ ลูกยาง 20 ชุด เปลี่ยนใหม่ชุดซ่อม backplate คือทั้งหมดเปลี่ยนใหม่ หมดเลยนะฮะ รวมถึงทำสีใหม่ทั้ง 4 อันนะครับไหนๆก็ดาวอังคารแล้วไปให้มันสุดๆเลยดีกว่า ตอนนั้นชุดเบรกชุดนี้นั้นของเดิมมีอยู่แค่เสื้อเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือใหม่หมดนะครับ เป็นของ Brembo แท้พี่อีทเบิกแท้มา service ให้ทั้งหมดอ่ะยกเว้นสีนี่สีอาจจะไม่ใช่ Brembo นะสีเป็นไทยทำงานออกมาเนี่ยสีแดงสดสวยงามทุกอย่างเนี่ยใหม่เหมือนเราได้ชุดเบรกมาใหม่ทั้งชุดเลย นอกจาก caliper แล้วนะครับ เรายังเอาจานเบรกทั้ง 4 ใบนั้นไปเจียใหม่ทั้งหมด เพราะว่าของเก่านั้นหน้าดำๆครับเหมือนมันจะไหม้ก็เลยเอาไปให้ทาง Stop Shop เจียใหม่ service ใหม่ทั้งหมด ซึ่งจริงๆทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยคือเราเอารถไปเข้าที่รถรันเนอร์ก่อน ยกเครื่องออกมาหรือเครื่องประกอบใหม่เปลี่ยนชาร์ปอะไรไปเนี่ยระหว่างที่รถจอดเฉยๆไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ถอดโช้คอัพไป service ถอดพวก caliper ไปทำถอดจานเบรกไปทำทั้งหมดนะฮะ ก็เรียกว่าประหยัดเวลาไปได้เยอะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการทำในครั้งนี้นะครับ ลูกสูบ caliper ด้านหน้านั้นไซส์38 36 34 มิล ทั้งหมด 12 ลูก ลูกละ 1,250 บาท เบ็ดเสร็จ 15,000 บาท ชุด caliper หลังลูกสูบไซส์32 มิลใช้ 8 ลูก ลูกละ 1,280 บาท รวมแล้ว 10,000 บาท ชุดยางกันฝุ่น square ring ของ caliper ด้านหน้านั้น 12 ชุด ชุดยางกันฝุ่น square ring ของ caliper หลังอีก 8 ชุด รวม 20 ชุด ชุดละ 550 บาท เบ็ดเสร็จ 11,000 บาท ค่าทำสี caliper หน้า 3,500 ค่าทำสี caliper หลัง 3,000 บาท ค่าเจตัน brake 4 ใบ ใบละ 500 รวมเป็น 2,000 บาท เบ็ดเสร็จจบไปที่ 44,500 บาท แล้วเห็นรายการลูกสูบ brake caliper หน้าไป อย่าเพิ่งงงนะฮะว่าทำไมมี 3 ไซส์ caliper 6 pot ของเราทางด้านหน้านั้น เป็นลูกสูบไล่ไซส์เพื่อการ brake ที่นุ่มนวลในรอบต่ำแล้วก็ brake อย่างดุดันในความเร็วสูง หลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหครึ่งแสนเลยเหรอ มันจะหนัก มันจะแพงไปไหม มันจะดูเยอะไปไหม จริง ๆ มันก็ไม่ได้เยอะ บางคนอาจจะมองว่าโอ้โหราคาครึ่งแสน ไปซื้อชุดใหม่เลยดีกว่า ก็ต้องบอกอย่างนี้ฮะ ตัวชุด caliper Brembo พร้อมจานเนี่ย หน้า 6 pot หลัง 4 pot เนี่ย คุณต้องกำเงินไว้เนี่ยเป็นแสน แต่อันนี้เราหมดไปครึ่งแสนนะครับ 44,500 บาท แต่เราได้อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมด ไอ้ที่บอกแสนนั้นมือสองนะ แต่อันนี้นั้นเราได้ชุดไส้ในทั้งหมดคือใหม่หมดเลย สีข้างนอกก็ทำมาใหม่ เรียกว่าเดิมเนี่ยอย่างที่บอกครับ มีเฉพาะตัวเสื้อที่เป็นของเก่าที่เหลือใหม่หมดแล้ว ดังนั้นเราจะได้ศักยภาพและสมรรถนะที่เป็นของใหม่ โดยเฉพาะรถที่เราซื้อมาแล้วได้ชุด brake มาแล้วเรามา service ใหญ่แบบนี้เนี่ย ผมมองว่ายังไงก็คุ้มครับ ส่วนคำถามที่คราวก่อนคาใจกันว่าตกลงมันเป็นโบแท้หรือไม่แท้เนี่ย จนวันนี้พี่อีทก็ไม่กล้าฟันธง แต่พวกลูกสูบหรือว่าชุดซ่อมของ Brembo แท้ที่เราประกอบเข้าไปนั้น ลงไปพอดีเป๊ะๆเพียงเนี่ยแกข้องใจว่าทำไม caliper มันไม่มีโลโก้ Brembo เลยแม้แต่นิดเดียว แต่แกสรุปให้ฟังอย่างนี้ครับ คุณอาร์ตครับจริงๆแล้วมันเอาไปซีเรียสแล้วครับเพราะว่าต่อให้มันเป็นเทียมเนี่ยวันนี้มันกลายเป็นแท้นะครับเพราะว่าไส้ในทั้งหมดเรายกชุดใช้ของแท้ใหม่ทั้งหมด ซึ่งจริงๆครับเป็นตัวอย่างที่ดีให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเราซื้อรถที่แต่งแล้วรถที่มีของมาแล้วนั้น ถ้าเราโชคดีก็คือใช้ได้เลยก็คือ save ไปเยอะ ถ้าเราโชคไม่ได้ดีมากนะครับ อย่างคันนี้ของผมเนี่ยก็ถือว่ารถก็ไม่ได้โทรมนะตอนที่เราซื้อตอนที่ไปตรวจรถเนี่ยถือว่าดูดี แต่พอมารื้อจริงๆแล้วเนี่ยมันมี caliper รั่วแค่ข้างเดียว เพื่อนๆจริงๆแล้วถ้าเกิดจะทำแบบพอใช้งานได้ ไม่ใช่พอใช้งานได้สิ ถ้าเกิดทำแบบคนปกติอะใช้คำนี้ละกันก็ซ่อมเฉพาะล้อหลังด้านซ้ายมือ มันก็จบนะครับน่าจะหมดไปไม่ถึงหมื่นนะรวมทำสีด้วยตรงที่มันลอกไป เพราะชิ้นอื่นๆเนี่ยสีก็ยังดูดีนะมีกระเทาะบ้างในบางมุม แต่ว่าใส่ล้อไปคุณจะมองไม่เห็นรอยเดิมของมัน เพียงแต่ผมนั้นนะเป็นประเภทไปให้สุดทำทั้งทีเนี่ยทำให้เต็มที่เพราะเราทำแล้วเราส่งต่อให้คนที่สนใจไปดูแลเนี่ยเราก็อยากจะให้คนขายมั่นใจคนซื้อมั่นใจ ก็เลยยกชุดทำทั้ง4ล้อแล้วก็ทำสีใหม่หมดนะครับเป็นกลายเป็น brake ใหม่ไปแล้ว ถึงแล้ว ดูซิว่า ทำถึงไหนแล้ว สวัสดีจ้า ตอนนี้คิวเป็นไงบ้าง
แน่นเลยค่ะพี่
นั่นเลยเหรอแล้ว
ใช่
จองนี้ได้วันไหน
จองวันนี้ได้เป็น แถวแถวสิ้นช่วงสิ้นเดือน
อ๋อไม่ให้สิ้นปีใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่สิค่ะสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้ช่วงนี้แน่นมากเลย
แน่นใช่ไหมแต่ยังดีเพราะว่านนท์ไปมีอีกที่หนึ่งเอาไปจอดรถ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใครที่เข้ามาแล้วเห็นว่าโอ้ยโอ้โล่งๆโอ้ทำไมคุณนัดคิวผมนานไม่ใช่นะรถไปจอดแอร์อยู่บ้านนู้น
ถูกต้องค่ะแล้ว
อยู่ร้านนู้นกี่คัน
ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า7-8 คัน
7-8 คันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ให้คันละ3 วันเป็นที่คือเร็วสุดแล้วนะ3 วัน
ถูกต้องค่ะ
7 3 21
ค่ะ
เดือนละ
ประมาณนั้น
ประมาณเดือนหนึ่งละ ก็มี300ก็หาร 3แล้วตรงนี้ยังไม่ได้นับนะตรงนี้อีกประมาณ9
ค่ะหาตามไปเลย
คันนะ
ค่ะตอนนี้เก้า
อันนี้ก็รถ FC นะครับเอามาทำ Z4 ก็เอามาเก็บงานทั้งระบบนะฮะแต่คันนี้น่าจะนานเพราะว่าผมว่าอะไหล่แม่งคงยากอ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องเช็คดูก่อน
คือถ้าขึ้นฮอยปุ๊บเนี่ยช่างอู่นนท์ก็มั่นใจเลยว่าดูแลอย่างดีเพียงแต่ว่าอะไหล่มันจะมี
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละเป็นปัญหา
นั่นแหละปัญหาใหญ่เลยให้นนท์เขาลื้อไอ้เดี๋ยวนะข้างหลังว่าน้ำมันรั่วนนท์บอกว่าหาแผงก่อนพี่ยังไม่กล้าแกะ ส่วนดาวอังคารของเราตะดานนี่เทอร์โบขึ้นแล้วสวยงาม เทอร์โบก็ไปอัปเกรดมาเรียบร้อยนะฮะ อัพอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีเดียว สวยงามสายไฟเดินอุทอยดีเข้าแล้ว ท่อน้ำมายังพี่เน่งสวัสดีครับ
ครับ
แล้วหัวฉีดเป็นไงไม่หัวฉีด
ฉีดเรียบร้อยแล้วครับ
ตรงนั้น6 หัวนี่ได้ปะ
ฮะ
ต้องเบิกใหม่ป่ะหรือว่าล้างเอา
ไม่ต้องล้างหัวโอ้ใช้เวลา
คือนนท์เนี่ยไปซื้อเครื่องล้างหัวฉีดมาใหม่นะพี่
ใช่เครื่องเทสเครื่องล้าง
บอกตอนแรกนนท์โทรคุยกับผมเฮ้ยนนท์ซื้อเลยแม่งสุดยอดทั้งซอย80เนี่ยไม่มีใครมี
อืม
ซื้อมาเสร็จปุ๊บบอกให้นะสร้างความลำบากผมเหลือเกิน
ใช่ หกหัวแรกก็มีปัญหาเลย
หกหัวผมนะ
รถขับมาปกตินะครับรถขับมา
รถเรา ขับปกติล้อปกติไอ้นนท์ขับปกติ
ใช่ แต่แล้วไม่มีปัญหาอย่างที่พี่บอกว่าสตาร์ทยากเพราะหัวฉีดรั่วประมาณสามหัว
หัวรั่วใช่ไหมใช่เพราะว่าถ้าจอดมันจะสตาร์ทจึ๊ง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 เหมือน e90 คันเก่า
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
หัวฉีดรั่ว3 หัวเลยพี่
สามหัวค้างมั่งรั่วมั่งค้างมั่งล้างไปล้างมาค้าง
แต่พี่เน่งจัดการแล้ว2 วัน
2 วันครับเรียบร้อยใช่
งมอยู่2 วัน คือเราฉีด
ถ่ายคลิปส่ง
2เครื่องเลยนะ
ถ่ายคลิปส่งคุณนนท์เป็นสิบสิบคลิป <laughs> ได้แล้วนะได้แล้วนะ
ดาวอังคารของแท้ครับคันนี้ขอบคุณพี่เน่งครับเดี๋ยวนะเอ้ยอย่างนี้แล้วไงต่อทำอะไรต่อตอนนี้
ครับ ครับ ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
ตอนนี้ก็รอท่อน้ำครับไอ้ท่อน้ำสองเส้นนี้
รอท่อน้ำใช่ไหมยังไม่มาใช่ไหม
มาจากนอกครับไม่ได้เมืองไทยไม่มีขาย
มาจากนอกแอร์เพจมาเพราะว่าตอนนั้นเราแกะมาแล้วมันตะกันมันเยอะแล้วมันกรอบ
ใช่ดึงไม่ออกดึงไม่ออกใช่
ดึงไม่ออกแล้วมันค้างเลยต้องตัดทิ้ง
ขาดครับร่องรอยอยู่ตรงไหนใช่
ขาดเลย
เพราะนี่ ให้ดูจากกันเนี่ยเพราะทิ้งไว้นานๆเนี่ยผุก่อนเลยเห็นไหม
เนี่ย ใช่
แล้วมันดึงไม่ออกครับ
นี่ใช่นี่เป็นตะกันหมดเลย
อีกอันหนึ่งผมก็ชากขาดเลย
เพราะว่าคันเนี้ย ท่อหลวงท่อน้ำเนี่ยตะกันมันเยอะเหมือนกันนะพี่เนอะ
ใช่ถ้ารั่วในรถนี่ ไม่ต้องทำเลยครับเพราะไม่มีช่องทางจะแกะ
สายไฟได้แล้ว
ได้แล้วครับ
ท่อไอดีใส่แล้ว
ใส่แล้ว
หมดแล้วเทอร์โบวางแล้ว
ครับ
ท่อน้ำหน้าเทอร์โบเนี่ย
ใช่มันผ้าพานอยู่ตรงนี้
ของ N55 หน้าตาแปลกๆนี้นะท่อน้ำ
ครับ
เอ้ยล่วงกล้องล่วง แล้วก็พูดถึงล้างหัวฉีดนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้เราเมาส์นะครับคุณนนท์ซื้อเครื่องล้างหัวฉีดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นของยุโรปนะฮะตัวนี้หลายแสนอยู่แล้วก็จะมีของจีนอีกตัวนึงที่เอามา test ร่วมกันนะฮะถ้าได้คุยคุณนนท์คือแกจะเอาของจีนมาก่อนแล้วก็เอาหัวฉีดไปล้างอัดก่อนเพื่อลด load ของเครื่องแพงๆนะครับพอตรงนั้นล้างเสร็จแล้วก็เอามา test ที่เครื่องนี้เพราะว่าได้ค่าที่แม่นยำมากกว่านะครับทีนี้ต่อไปนี้เนี่ยเวลาใครเอารถมาทำที่คุณนนท์เนี่ยก็จะสามารถล้างหัวฉีดเช็คหัวฉีดได้ง่ายขึ้นประหยัดเวลามากขึ้นจากเดิมที่เราจะต้องถอดแล้วก็ส่งไปล้างหัวฉีดตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับมี in-house เรียบร้อยนะครับสบายใจขั้นตอนการ test เนี่ยไม่ยากก็เอาหัวฉีดใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เปิดระบบแล้วก็ยิงแล้วก็ดูว่าเขาจ่ายน้ำมันเนี่ย pattern ปกติไหมจ่ายออกมาเนี่ยในปริมาณที่มันเท่ากันทั้ง6หัวไหมถ้าเกิดบางหัวที่มันจ่าย pattern ผิดปกตินะฮะมันไม่เป็นละอองมันไม่เป็นฝอยหรือว่ามันมีการอุดตันทำให้มันเกิดอาการจ่ายแล้วมันมาไม่เต็มซีซีตามที่ควรจะเป็นก็นำไปใส่อีกเครื่องหนึ่งเพื่อทำการล้างด้วยระบบอัลตราโซนิกนะเขย่ามันแล้วก็มีการเอาว่าหลายๆอย่างนะเราก็ไม่ใช่เซียนหัวฉีดนะครับแต่แปลว่าล้างเบ็ดเสร็จอยู่ในอู่คุณนนท์เลยแล้วก็นำกลับมา test ใหม่จนเป็นปกติอย่างเช่นหัวฉีดเจ้า n55 ของโปรเจกต์ดาวอังคารในวันเราเนี่ยก็ล้างทำความสะอาดเช็คทั้งหมดจนตอนนี้กลับมาทำงานสมบูรณ์ทั้ง6หัวเรียบร้อยนะครับก็นับว่าเป็นการ เปิดเลิกเปิดซิงนะเครื่องล้างหัวฉีดของอู่รถรันเนอร์ตอนนี้ ส่วนคันนี้เป็นเหยื่อรายที่2นะครับในการล้างเช็คหัวฉีดใช่ไหมครับพี่
ครับผม
นะเห็นไหมตามมาติด และถ้าเกิดยังจำกันได้ตอนที่เราพบว่า caliper มันรั่วน้ำมัน brake มันหยดนั้นมันหยดลงไปโดนสีด้านในของล้อแม็ก BBS ทำให้สีด้านในนั้นพองออกมาเป็นแนวอย่างที่เห็นก็จัดการเอาล้อนะฮะไปทำสีแก้ไขเรียบร้อยโชคดีที่มันเป็นรอยแต่ด้านในนะครับก็เรียกว่าทำสีแต่ด้านในด้านหน้าล้อยังเป็นสีเดิมแท้จากโรงงาน BBS อยู่ จบไปอีกหนึ่งเรื่อง ในส่วนของโช้คอัพที่คราวที่แล้วเราทดลองใส่กันแล้วเนี่ยหมุนขวาไปแข็งสุดเนี่ยรถยังนุ่มขับสบายนั้นก็ตัดสินใจส่งไป restore ใหม่นะฮะก็แน่นอนครับ tein ก็ส่งไปที่ Master Shop ตรงรามคำแหงจัดการตรวจสอบครับทำการ restore รีวาวใหม่ทั้งระบบนะฮะพร้อมติดสติกเกอร์รับประกัน1ปีใครที่เอาไปดูแลต่อก็สบายใจได้ แล้วก็หลังจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าตัวปรับโช้คอัพคู่หน้านะฮะในระบบ EDFC เนี่ยตัวปรับที่ติดอยู่กับโช้คมันเสีย 2 ตัวฮะก็เบิกใหม่ไปอีก 2 ตัว ซึ่งเบ็ดเสร็จทั้งหมดนี้ก็จบไปที่ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ตอนนี้เราได้โช้คอัพ Tein ใหม่ๆ สดๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าซื้อมือ2มาเนี่ย 30,000 ซ่อมไปอีกเกือบ 20,000 นะฮะเบ็ดเสร็จชุดนี้เนี่ย 40,000 กว่าบาท 50,000 ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่รู้สิ แต่ถ้าถามราคานี้เนี่ยแพงไหม ก็ถ้าถือว่าเราได้โช้คอัพที่ restore แล้วทั้งระบบจากตัวแทนอย่างเป็นทางการ Tein พร้อมทั้ง EDFC ถือว่าผมรับได้ ตอนนี้ก็โช้คอัพกับ brake ทุกอย่างนั้นติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองทดสอบกันดูระบบ EDFC ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ต้องรอเครื่องวางไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวต้องไปให้ช่างเครื่องเสียงนั้นเดินไฟมารอไว้ แล้วก็กลับไปที่ Tein Master Shop ให้เขาเดินระบบ EDFC ให้ถึงจะทดสอบทั้งระบบได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเจ้า Tein กับรถยุโรปในมุมของพี่อาร์ตนั้น การใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนวันนี้ก็คงพอได้ไอเดียนะครับการ ปั้นรถซิ่งมือสองว่าซื้อมาแล้วซ่อมบำรุงยังไงเอาไป restore ราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆจะได้พอเห็น budget แล้วก็วางแผนได้เผื่อใครที่มีฝันและอยากจะเติมเต็มฝันในการเอารถมือสองที่เป็นรถซิ่งมาทำสักคันหนึ่งคุณจะซื้อมาปั้นเอง หรือว่าซื้อเหมือนผมที่ปั้นแล้วแล้วมาเก็บงานต่อ หรือจะรอซื้อรถผม แต่ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอให้ไอเดียกับเพื่อนๆได้บ้าง คงจะพอสร้างสีสันให้ความสนุกเพลิดเพลินกับสำหรับคนที่ชอบรถยนต์ ส่วนคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาเล่า เราจะเอาอะไรมาขาย หรือว่าเราจะปั้นรถอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผม วันนี้พี่อาร์ตขอตัวไปปั้นรถต่อก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี บาย